Single mom เด็กที่ พ่อแม่แยกทางกันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ก้าวร้าว อย่างคนเป็นแม่ถ้ายิ่งต้องทำงานเลี้ยงลูกด้วยตัวเองด้วย มีทั้งความเครียดเรื่องงานแล้วไหนจะต้องเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ อยากจะถามโอป้าว่า mindset ตัวไหนที่เวลาเราแบบลูกเราเอาไม่อยู่แล้วก้าวร้าวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเด็กที่มีปัญหา เราจะต้องแบบเข้าไปอยู่กับเขาในแบบไหน เป็นแม่แบบไหนถึงจะเป็นแม่ที่ได้คำนิยามว่าเป็นแม่ที่เลี้ยงลูกแล้วดีที่สุด
แต่อันดับแรกครับ ใครที่เป็นแม่ฟังทางนี้แล้วก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาจริงมันจะไม่เคยมีดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฐานะแม่นะปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่หรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าคาดหวังการดีที่สุดสำหรับลูกนะ โดยเฉพาะยุคนี้เป็นยุคใหม่ ที่เด็กเนี่ยมี iPad <laughs> ตอนเกิดมาก็เล่น iPad แล้ว แล้วเด็กรู้จัก TikTok เด็กรู้จักช่องทางโซเชียลมีเดียมากมาย เด็กเสพคอนเทนต์เยอะมาก มากกว่าเราซะอีกจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเด็กเนี่ยได้รับโปรแกรมใหม่ๆ สิ่งที่เราทำได้สมมุติถ้าเราไปห้ามลูกไม่ให้ดูโวยวายไหมโวยวายค่ะ นะแต่เราอาจจะยึดติดว่าเฮ้ยถ้าพ่อแม่เลิกกันเด็กจะต้องก้าวร้าวเนี่ยอาจจะเป็นรูปแบบมากกว่าเพราะจริงๆเด็กบางคนเรียบร้อยมากนะหรือบางคนก็เก็บตัวไปเลยนะบางคนก็ alert ไปเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราจะใส่โปรแกรมอะไรให้ลูก แต่สิ่งที่เราต้องป้องกันดีกว่านะคืออะไร เช่นโซเชียลมีเดียครับมันทำให้เด็กสมัยใหม่ครับมีนิสัยที่ก้าวร้าวและเปลี่ยนไป คุณอย่าลืมนะว่ามันมีแบบชกกันฆ่ากัน มันมีรักกันจีบกัน มันมีในเรื่องของเพศหรืออะไรต่างๆมากมาย มันมีเรื่องของความรุนแรงครับที่เด็กได้เรียนรู้ ซึ่งแน่นอนครับเด็กเนี่ยถูกสับสวิตช์อารมณ์ตั้งแต่ กี่ขวบครับอ่ะสมมติว่าลูกคุณเล่นตั้งแต่อายุ4ขวบเล่น iPad แล้วไถอ่ะโซเชียลมีเดียเล่น เด็กถูกสับสวิตช์อารมณ์กี่ครั้งในวันหนึ่งเกิน 1,000 ครั้งครับ เดี๋ยว ABC อ่ะเดี๋ยวฆ่ากันตายอ่ะเดี๋ยวทำเค้กเดี๋ยวดูหมาดูแมวอ่ะเดี๋ยวดูคนฆ่ากันตาย บางทีเราเลือกไม่ได้ครับว่าหน้าฟีดมันจะคืออะไร คุณไม่ต้องเป็นแม่ที่ดีที่สุด แต่คุณควบคุมบริบทได้ คุณเปลี่ยนนิสัยลูกไม่ได้ แต่คุณควบคุมบริบท ให้ลูกคุณอยู่ในลู่ทางเท่าที่จะเป็นได้นะคุณเปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะเด็กบางคนเนี่ยมันถูกสร้างรูปแบบมาจากประสบการณ์ของเขา แต่เราสามารถสร้างบริบทให้เขาสร้างรูปแบบใหม่ได้ ย้ำนะครับ เด็กเกิดมาเนี่ยมีประสบการณ์จากพ่อแม่ที่เลิกกันหรือทะเลาะกันหรืออะไรก็ตาม มันมีรูปแบบ A แต่เราแค่สร้างบริบทใหม่ให้ลูกมีรูปแบบ B สิ่งที่เรากันได้คือโซเชียลนะอันแรกนะครับ อันที่สองครับคือรูปแบบกิจกรรมที่พ่อแม่มีส่วนร่วมกับลูกครับ หลายครั้งที่เด็กเนี่ยพอเวลาใช้เวลากับโซเชียลมากเกินไป มันลืมเรื่องของความสัมพันธ์กับพ่อแม่ กินข้าวเล่นเกมนะกินข้าวนะไถโซเชียลมีเดีย หากิจกรรมนะ เช่น ในเรื่องของยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าคุณไปเที่ยวเขาใหญ่แล้วกันนะคุณก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆใช่ไหมเล่นด้วยกันนะหรือคุณอาจจะมีกิจกรรมเล่นน้ำทะเลด้วยกันนะคะพาไปท่องเที่ยวนะครับที่เขาได้จะชอบ พยายามมีกิจกรรมร่วมนะพ่อแม่หลายคนเนี่ยชอบเอาลูกไปปล่อยสถานที่เด็กเล่น แล้วก็ปล่อยไว้แบบนั้นนะมันมี2แง่ครับดีครับเด็กได้คิดเอง แต่แง่ที่2คือควรจะมีบางโอกาสที่พ่อแม่มีส่วนร่วมกิจกรรมกับลูกครับ อะไรก็ตามนะมันไม่เกินคำว่าสายสัมพันธ์จริงๆ อย่าให้ยุคใหม่เนี่ยมันไปอยู่ที่ โซเชียลมีเดียแล้วลูกต้องจมอยู่แค่นั้น จงสร้างกิจกรรมหรือบริบทเล็กๆกับลูกบ่อยๆ และข้อ 3 ครับ มีการถามคำถาม แต่ก็ให้พื้นที่ หลายครั้งครับที่ผู้ปกครองเนี่ยอยากจะควบคุมลูกบุตรหลานของท่านเนี่ยให้เป็นตามที่ท่านต้องการ ซึ่งสมมุติว่าถ้าคุณล้มเหลวการเงิน คุณจะกังวลมากเรื่องการเงิน คุณก็อาจจะแบบระวังลูกเรื่องการเงิน มันก็ทำให้ลูกเนี่ยมีความกังวล อะไรที่เคยพัง มันไม่ได้แปลว่าต้องเกิดกับลูก ถ้าคุณไม่ได้แบบระแวงจนเกินไป อย่าควบคุมครับ mindset ที่จะฝากวันนี้คือ ควบคุมโดยไม่ควบคุมดีที่สุดครับ ถามคำถามที่ถูกต้องกับลูกด้วยเสียงที่อ่อนโยนนะโอป้าเคยไปกินบะหมี่เกี๊ยวร้านหนึ่งครับ แล้วพ่อแม่คือลูกเขาก็แบบห่วงเล่น พ่อแม่ตบกระโหลกลูกแรงมากเลยครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แล้วก็บอกกินสิทำไมมึงไม่ตั้งใจกิน แล้วเด็กก็ร้องไห้ แล้วก็อีกเคสหนึ่งครับที่รุนแรงมากๆ โอป้าลงเครื่องที่สนามบินที่อุดร แม่ตีลูกจนอัดเข้าฝาเพราะลูกแบบงองแง คือลูกแบบไม่รีบเดินอ่ะแม่ก็รีบแล้วแม่ก็ตบแล้วเป็นการตบที่แรงครับ เป็นการตบแบบกำปั้น อันนี้คุณไม่ควรทำพฤติกรรมแบบนี้ คุณอยากจะสร้างพฤติกรรมให้เด็ก แต่คุณไม่ควรลงโทษเด็ก อยากสร้างพฤติกรรมแต่ไม่ควรลงโทษเด็กที่แบบไปตบตี หรือทำสิ่งที่โอป้าบอกคุณ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แย่มากครับ ไม่ควรทำสิ่งนี้กับเด็กเลยนะครับ สิ่งสำคัญควบคุมโดยไม่ควบคุม ให้พื้นที่ของเขา แต่ไม่ปล่อยให้เขาเคว้งคว้าง แต่ยังคงมีส่วนร่วมกับเขา ไม่งงใช่ไหมครับ คุณมีพื้นที่ให้ลูกเล่นหรือลูกเรียนหรือลูกคิดเอง แต่คุณยังคงมีคำถามที่ดีกับลูก ยังคงมีการสื่อสารที่ดี ให้เกียรติในความคิดของเขา ให้เขามีโอกาสสร้างสรรค์ พ่อแม่ที่สร้างบริบทเป็น คุณก็อาจจะสร้างกิจกรรมหรือคำถามที่ทำให้ลูกต้องคิดจินตนาการ ถึงสิ่งในเชิงบวก ถ้าพ่อแม่เองนะครับมีความรู้ mindfulness NLP หรือการสื่อสาร คุณใช้คำถามที่ทำให้ลูกเนี่ยไปสู่โฟกัสที่เป็นบวก ยกตัวอย่างเช่น เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้น้องเอมีเงินสัก10 ล้านบาทตอนโตขึ้นน้องเออยากทำอะไรคะโอ้อยากมีบ้านเหรอ แล้วถ้ามีบ้านต้องทำอะไรล่ะลูก เราอาจจะสอนจินตนาการแบบนี้ก็ได้ ถ้าเขาเป็นคนแบบนี้เขาจะได้รับผลอะไร แล้วไม่ต้องควบคุมครับ แค่มีส่วนร่วม ไม่ปล่อยทิ้ง แต่ก็ไม่วุ่นวาย แค่มีส่วนร่วมเข้าใจบริบทนี้นะครับ อย่าไปเปลี่ยนนิสัยใคร แม้แต่เพื่อนคุณ แฟนคุณ หลานคุณ ใครก็ตามครับ คุณเปลี่ยนใครไม่ได้ การควบคุมที่ดีที่สุดคือไม่ควบคุมใครเลยครับ แต่แค่มีส่วนร่วมครับ หวังว่าพ่อแม่นะครับจะได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับจากการดูแลเด็ก แล้วก็หวังว่าจะไม่มีเคสที่ตบตีเด็กแบบนี้นะทั้งที่สนามบิน แล้วก็ที่ไหนก็ตามที่โอป้าบอกเป็นการทำร้ายเด็กที่รุนแรงมากๆ แล้วก็เด็กกรีดร้องเลยครับแบบพ่อแม่ตบตีเพราะลูกไม่เดินเร็ว แค่นี้เองครับ ไม่ควรเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ อย่าบังคับลูกนะครับ แต่ก็อย่าปล่อยลูกแค่มีส่วนร่วมนะครับ ใครได้เรียนรู้มากขึ้นพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้น และใครที่เป็นพ่อแม่อยากจะมีคอมเมนต์อะไรที่ให้โอป้าช่วยแนะนำนะครับหรืออาจจะให้คำปรึกษาบ้างนะไม่มากก็น้อยนะครับในแง่ของ NLP ที่จะไปใช้เรื่องของความสัมพันธ์กับครอบครัว ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอป้าอีสานสวัสดีครับ